เอาไปจอย เจ้าของอะไรยังโคตรขี้เกียจเลย ไม่ต้องเปย์ครับทุกคน ไม่ต้องเปย์ไม่ต้องเปย์ หยอกหยอกครับ ดูแลเจ้าของบ้านดูแลติมานพี่อารมณ์อยู่ ตอนนี้ แกงกำนันจอยดีไหมเดี๋ยวออกไปนอกไลฟ์แล้วก็ไปโพสเฟซ เฟซก็โพสได้แล้ว เมนมาว่าเขียนว่าอะไรดี เอาเด็ด
กูรู้แล้วทำไงจะไม่หอนเอาเข้ามาให้ เราไปข้างนอก
ๆขอเด็ดๆครับ
ไปหาบอล
นี่แก้วอยู่ในครัวข้างบน
ครับเอา
ตามมัธยาใส่เลย
เอาอยู่ไหม เอาไป
มาพี่เนี่ยกินได้แล้วไม่ต้องพยังไงกิน
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเอา
รอ
จัดให้หน้าเนียน
ในแกงกำนัน เขียนว่าอะไรดี แฟนผมโทรมา ฮัลโหล ครับ
เอามันต้อง
ร้านอะไรครับ มันเหลือแต่ร้านส้มตำพี่ ส้มตำปลาทอดอะไรพวกนี้พี่จอยมีข้าวไหม มีข้าวส้มตำปลาทอดตรงนี้นะ
ไม่ได้พูด
ร้านตำช่างมันปิดเร็วไหนนี่
กับแก้มก็ได้
มีไก่มีได้ไหม
ไข่มีเยอะอยู่
ฮะมีเยอะใช่ไหม
ข้าวทอดไข่
หุงข้าวอ่ะ เดี๋ยวค่อยหุงข้าวทอดไข่แล้วก็หนูสั่งอะไรที่นั่นได้มาพี่จอยสั่งแกงได้มาแล้ว
ปลาดุกเล็ก
เออเป็นกลับก็ได้ แล้วจากร้านไอ้เนี่ย จากร้าน ครัวนางลุงอ่ะ
ข้างในนะคนนั้น
เออครัวนางลุงสั่งได้ไหมถ้าสั่งแกงใต้ได้ก็สั่งมาแกงที่เมีย
อาหารกลางๆก็ได้คนนั่ง
ถ้าซื้อทางแกงใต้มาเปลี่ยนแกงใต้ได้ไปแกงส้มแล้วก็คั่วกระดูกหมูแล้วก็
พี่เปิดร้านอาหารแบบโคราช
ตามที่พี่สั่งอ่ะ
เดี๋ยวพาไปลอง
สัก5 อย่างก็ได้
อารมณ์
ให้พี่เอาโทรครับแล้วก็เดี๋ยวแต่งตัวนะเดี๋ยวแต่งตัวเลย แล้วก็เราจะ จัดอุปกรณ์แล้วตอนนี้ โอเคครับ เออเอาไปย้าย เดี๋ยวจะไปกับพวกเราทีมงาน
โอ้ 37 นาทีละ
อารมณ์โปรดักชั่น
ขอบคุณ
เดี๋ยวพี่เปิดร้านแน่ไม่พาไป
1,900 หัวด้วยนะครับ
ร้านอะไรพีอาร์
โพสต์ว่าอยากเจอบอสเนมบอสเนมเอ้ยพี่จอยก็อยากเจอบอสเนมนะ
เออ
วันแนมไลฟ์ไหมเดี๋ยวผมตัวให้
<laughs> โอ้ยเลย อยากเจอเหมือนกัน ครูอยู่ข้างบนครับน้องเก็บของ
บอลแนมไลฟ์อยู่ไหมบอลแนม
คิด ถึงคนส่งเบียร์ <laughs> หยอก
บอสแนมเดี๋ยวเจอบอสเนรู้จักบอสเนป่ะ
โพสต์ว่าอยากเจอบอสเนม
ฮัลโหล วันนี้วันเกิดเหรอครับ ครับวันนี้วันเกิด อะไรนะ อ๋อครับ Happy Birthday ครับมีความสุขมากๆครับผม ผมอยู่กรุงเทพนี่ พี่สาวผมอยากคุยด้วยครับ
มาทุกท่าทุกไรก็คือ
พี่สาวผมอยากคุยด้วย
อ๋อได้
ใช่
นี่แหละเปิดกล้องก่อน
เงาลองไปดูด้วย อ้า สวัสดีครับพี่ล้วงสวัสดีครับ โอ้ย
วันเกิดก็พี่จอย birthday กันนะ
Happy birthday to you Happy birthday อุ้ยต้องเอาเค้กมาไหม
<laughs> ปิดกล้องเขา
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อะไรนะ
มาเดี๋ยวทุกท่ามัน
ไปอยู่
อ๋อแล้วบ้านมานัตยาอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่ค้อนเดี๋ยวอยู่สัญญา
อ้าว แล้ว
เดี๋ยวปีใต้ตรวจสดไอ้โฆษณาเดี๋ยวขอตู้ไปนะ
ไงได้ไม่ว่างเลยนะว่างนี่นะ
ได้
ได้ละ
ขอ mini heart อันนึง
อ่านเต็มเลยเนี่ย
ขอ mini heart อันนึง
กราบอะไรกัน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคโอเคครับผม
กราบกราบกราบ
อยู่บ้านอาจารย์เนี่ยเลย
อืม อืม
อยู่บ้านอาจารย์นี่เลย
<laughs> บอลแนมกับกำนันจอย
เร็วได้ดังใจมาก
นี
เร็วทันใจ
่ โอ้ปึ้ง <laughs> ได้โฆษณาเรื่องว่ะ
โอเคเดี๋ยวไปแล้วนะ ฝากเก็บนี่
เดี๋ยวลงได้เลย
พี่ไปแล้ว
เดี๋ยวเอาเราใช่ไหม
มัน
ไปนู่นบอกพี่
ไม่เอาแกไป
ยาไปนู่นบอก เดี๋ยวรถออกก็วางตรงนี้ก็ได้
ทุกคน อยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะ เดี๋ยวมานะครับขอเวลาชั่วโมงหนึ่ง เริ่มสะดุดแล้วอ๋อ Wi-Fi แน่เลย อยู่เป็นเพื่อนก่อน20ฮะ ตังคะแล้ว ตังมีนี่ทำให้พี่นี่เลย อยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะเหลือ20 นาที ไปกับใครไปกับพี่พลอยครับ ตอนแรกจะให้พี่พลอยมารับแล้วพอดีแฟนพี่พลอยเขาต้องไปทำงานต่อ ก็เลยไปเจอที่ร้าน ไปกินข้าว นะครับ จอยเหลือเก็บเวลาอีก20 นาที ขออภัยในความ ขับไปไล่ไปนะครับ ตะกี้เราได้คุยกับบอสเนมด้วยเลย
ทั้งหมดของเคาะข่าวค่ำที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับอย่าลืมนะครับว่าต้องดูแลสุขภาพ
ได้ยินเสียงนี่คือ120 <laughs> ขับไม่เร็ว จริงๆ
ป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับเดินทางไปไหนก็
ขับรถดีๆนะครับ
มีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าวันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
พี่จอยมือไปโดนอะไรมา โดนเตารีดค่ะ วันก่อนรีดที่รีดผ้า ปกติ ชินละ ไปไหนคะไปล้างข้าวค่ะ เดี๋ยววันนี้ใช่ไหมวันนี้พออะไรครบชั่วโมงปุ๊บเหลืออีกแค่1 ชั่วโมงสุดท้ายของเดือนนี้ อาจจะไลฟ์เป็นช่วงสิ้นเดือนเลยนะครับเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวไม่เจอกันสัก 3-4 วันเดี๋ยวไปเจอกันสิ้นเดือนเลย แต่ว่านั่นแหละอย่างที่จอยบอกไปนะครับ ก็คือมี เนกับเบียร์ด้วย พี่แก้วขอมาจัดให้ พี่แก้ว ตอนนี้กำลังผ่านตรง ตลาดนัดหัวมุม ทุกคน
โรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
ตะกี้จอยลืมดูว่าจอยไลฟ์ไปกี่นาทีอะ มีใครรู้ไหมว่ากี่นาทีบอกหน่อยมันขาดอีกกี่อะ บอกหน่อยได้ไหม มีใครรู้ไหม56เหรอคะ56นาทีแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวรอพี่พลอยแป๊บนึง เห็นเขาบอกเขาใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวไลฟ์ใน Good Day นะคะในเพจ แก้ว เลยยังไงมันเป็นอย่างนั้นฉันบอกหนูว่าไม่ใช่นะมันเป็นคือมันข่าวภาพพันนานาอย่างโน้นอย่างนี้นะข่าวว่าตอแหลเหรอแต่ไม่รู้ไม่จริงโอเคค่ะใครก็ได้ฉันลอง ไอ้แฟนกับกูเศร้า